สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับสุมินตราพาเพลินนะคะวันนี้มารายงานโตกับพี่กับน้องวันนี้ไม่ได้ไปขับแก๊ปนะคะ ทุกคนไม่ได้ไปขับแก๊ปก็เมื่อยค่ะงานบ่เข้าหลายก็เลยหยุดสักวันนะคะ หยุดสักวันก็มาโสกับพ่อแม่พี่น้องนะคะ มาโสก่อน วันนี้ไม่ได้ไปไหนมาโสกันสักประมาณสักไม่เยอะหรอกค่ะเนาะงานบ่เข้าค่ะพี่น้องงานไม่เข้าก็เลยไม่ได้ไปนะคะ ก็เลยจะมาโซจักหน่อยก่อนเนาะพี่น้อง พี่น้องผมสวัสดีหน้าก็เหลืองแท้เบาโอ้มีแต่คนสลองมื้อนี้มีแต่คนสลองให้ทุกคนเข้ามานะคะโอ้มื้อนี้มีแต่คนมาฉลองแหมฉลองนำแน่เด้อมื้อนี้มีแต่คนมาฉลองมาฉลองนำแน่พี่น้องข่อยคือบ่ได้ไปฉลองเสลิงนำเพิ่นเนาะเพราะว่าอันค่อยก็ไปเรื่อยๆนะคะไม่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 รีบไปเรื่อยๆก็คือแบบว่าตอนไหนถึงตอนไหนก็ตอนนั้นน่ะเพราะค่อยเศร้ามีแฮงนะคะเศร้ามีแฮงก่อนค่อยเมื่อยหลายพี่น้องค่อยเมื่อยค่อยเมื่อยแม้แบบคือแบบเฮาไปจั่งซี้เนาะเฮาไปขับแก๊ปมันก็บ่ได้งานข่อยก็เลยแบบคือเมื่อยแท้มื้อนี้หยุดก่อนกินเมี่ยงแซ่บๆลืมมากินให้เบิ่งนะคะมื้อนี้ลืมมากินเมี่ยงให้เบิ่งคือเก่าลืมกินเมี่ยงให้เบิ่งก็มาโซซะก่อนมื้อนี้มาโซซะก่อนนะคะถ้าคนเขาก็มามาเบิ่งจักบาทก่อนเนาะกินน้ำท่าขออนุญาตกินน้ำนะคะทุกคนสวัสดีนะคะสวัสดีหนึ่งล้านคนค่ะโอ้ยเขามาแล้วกะเขามาแล้วกันรายงานนอกรายงานโตนะคะรายงานโตนะคะว่าผู้ใดเข้ามามื้อนี้อันก็บ่ค่อยได้อันบ่ค่อยได้มาพ้อหน้าพ้อตาแต่ว่าก็พ้อเกือบทุกมื้อแล้วว่า <laughs> บ่ได้มาพ้อหน้าพ้อตานะคะทุกคนสวัสดีหนึ่งคนนะคะไผเนาะไผเข้ามาเบิ่งข้อยเขาไผเข้ามาเบิ่งเนาะคือบ่รายงานตอกรายงานโตแน่ค่ะนะคะสวัสดีเด้อหนึ่งล้านคนเนาะถ้าอันคนเข้ามาเบิ่งก่อนค่อยจั่งสิเว้าแบบว่าให้คนเข้ามาเบิ่งก่อนจั่งสิเว้าค่อยเบิ่งมื้อนี้บ่ได้ไปขับแก๊ปเด้อทุกคนไม่ได้ไปขับแก๊ปก็คือแบบว่าเมื่อยก็เลยบ่ได้ไปเนาะมื้อนี้ก็เมื่อยก็บ่ได้ไปก็เลยมานั่งชิลๆชิลๆอยู่ห้องกินเมี่ยงแซ่บๆกินไปแล้วล่ะนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีบ่าวบุญมี channel นะคะสวัสดีครับสู้ๆเด้อมาแต่อย่าให้เขาแซงหน้าได้ ค่ะ อย่าให้เขาแซงหน้าได้ เราก็ค่อยไปค่อยมาเนาะ นะคะ ค่อยไปค่อยมา อย่าให้เขาแซงหน้าได้ก็ไปเรื่อยๆ แบบชิลๆสไตล์เรานะคะ ทุกคน สวัสดีพี่บ่าวบุญมีนะคะ channel พี่บ่าวบุญมีนี่เพิ่งเข้ามาแม่นบ่ ข้อยก็ข้อยก็อันเนาะ แต่ว่าข้อยก็จำบ่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าอันทำงานหลาย การทำงานประจำแล้วก็ไปขับ Grab อีกก็ไปแบบว่าหารายได้เสริม อันงานก็บ่ค่อยเข้าดอก ก็แบบว่าได้ได้ได้มื้อละหนึ่งงานสองงานข้อยก็ไปเล่นไปหัวไปจั่งซั้นล่ะเนาะ เออ ทุกคน สวัสดีสามล้านคนนะคะทุกคน <laughs> คิดฮอดทุกคนหลายค่ะ แต่ว่าบ่มีโอกาส แบบว่าโอกาสมันมันบ่ค่อยมีแหมค่ะ เพราะว่าอันขยันจัดนะคะ ขยันจัดก็เลยแบบว่าบ่ค่อยได้มาพ้อหน้าพ้อตาพ่อแม่พี่น้องป้องปายซุผู้ซุคนนะคะ สวัสดีสามล้านท่านนะคะ ผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะก็ฝากเนื้อฝากตัวแบบว่าเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะ แต่ว่าข้อยเมื่อยหลายข้อยเมื่อยหลายจั่งใดก็นั่งเฮ็ดงานข้อย โอ๊ย ว่าสิลดความอ้วนจักหน่อยแหน่ ลดบ่ทันได้อยู่ เพราะว่าอิหยังรู้บ่ สวัสดีค่ะ ท่องเที่ยวลุยป่า สวัสดีครับ มันก็เป็นกึกกึกกัก สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ อันพี่ท่องอันท่องเที่ยวลุยป่ากะ แนะนำเป็นอัน เป็นชื่อนะคะ เป็นชื่อเล่นชื่อหยังนะคะเพื่อสิได้เอิ้นกันแบบว่าสนิทชิดเชื้อนะคะ ทุกคนสิได้เอิ้นกันสนิทชิดเชื้อข้อยก็สิได้แบบว่าเออ เอิ้นง่ายๆเนาะ สนิทชิดเชื้อกันนะคะ ทุกคน สวัสดีนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งช่องน้องนะคะก็สิจ่มคือเก่าจ่มให้ฟังคือเก่านะคะ <laughs> อันคนใหม่คนเก่านะคะ อันแนะนำชื่อเสียงเรียงนามนะคะ ก็สิได้เอิ้นถูกเนาะ มื้ออื่นมามื้อฮื้อมามื้อตึงพู้นน่ะ จนว่าพู้นก็สิได้เอิ้นถูกนะคะ ซุผู้ซุคนก็สิเอิ้นชื่อไปเลยเนาะ